วัน37นะครับวันนี้จะไปทางแค่สถานียะลานะครับเอขอภัยนะครับจะไปทางแค่สถานีหัดใหญ่นะครับเนื่องจากมีเหตุน้ําท่วมนะครับแต่แถวปัตตานียะลาเราส่งผลกระทบต่อการเดินรถนะครับน้าท่วมทางชารุดทางขาดไปบางช่วงครับและน้ํากาลังขึ้นนะครับก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวจจะมัตระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจักขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตอวเทีบสถานีบ้านโป่งในทานชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถส่วนที่แปขบวนที่สามแ็ดและขบวนรถส่วนที่7ขบวนที่สี่ห้า นิรามกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีสุไหนโกนลบและสถานีประดังเบตาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหนินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ